Y Club Society มีมาเพิ่มให้ดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์วายใหม่นะครับที่จะออนแอร์ในเดือนมกราคมนี้ มีเรื่องอะไรบ้างใครแสดงไปตามดูกันครับ เริ่มต้นด้วยซีรีส์รักรสนมจืด Flirt Milk The Series ครับ ซึ่งจะออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีทางช่อง AmarinTV เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ และก็ดูย้อนหลังกันได้นะครับ ที่ YouTube Star Hunter Entertainment นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับ เรื่องราวนมจืดนะครับ เด็กแว่นสุดเนิร์ดนะครับ ผู้ชื่นชอบการกินนมจืดมีเหตุต้องให้เข้าใจผิดบังเอิญเจอกับพระเอกครับ รุ่นน้องคณะศิลปกรรมนะครับ เอกภาพถ่าย ที่เขาคิดว่าเป็นชายโรคจิตที่แอบชอบถ่ายภาพนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับกลับทำให้พวกเขาทำความรู้จักกันมากขึ้นครับ จนทำให้เกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจทำให้พระเอกนะครับที่มีบุคลิกพูดจาผงผาง มั่นใจในตัวเองเป็นคนหน้าตาดีนะครับ แต่ไม่ค่อยชอบดูแลตัวเองนะครับ กลับมาเปลี่ยนลุคบุคลิกใหม่ เพื่อหนุ่มนมจืดนั่นเองครับ งานนี้ความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามกันได้ในซีรีส์รักรสนมจืด Flirt Milk The Series ครับ ออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีทางช่อง AmarinTV เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ นำแสดงโดยภูภูรินทร์ นิวกวิท นิวตันวยากร พอสมภพครับ
ฮะ มึงโดนโจรโรคจิตแอบถ่ายเหรอ
มีคนมาหามึง
เฮ้ย ไอ้โรคจิต
นายจะเอารูปเราไปแบล็กเมลใช่ไหม
มึงคิดอะไรอยู่วะ มึงอย่าหาเรื่องใส่ตัวนักเลย
ขอบใจนะพระเอก ถึงแม้ตอนแรกพระเอกดูน่ากลัว พระเอกใจดีมากเลย
เอาก่อน
ไอ้พระเอกยุ่งอะไรกับเด็กกู
มึงนี่น่าอยากรอ
คนเรามันก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
และอีกหนึ่งมินิซีรีส์นะครับกับ Blessingoflove พรจากรักครับ ออนแอร์ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีทาง YouTube DFJ Entertainment นะครับ เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ กลายเป็นเรื่องราวสุดแปลกนะครับ เมื่อคนต้องมาอยู่ร่วมกันกับผีนะครับ เรื่องราวความรักครั้งใหม่จึงเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อเด็กใหม่กับหอเก่านะครับ งานนี้เขาต้องสู้กับผีต้องอยู่กันให้ได้งานนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อคนกับผีต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ และจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเขาต้องการให้ดวงวิญญาณนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาต้องหารักแท้ให้เจอภายใน สามสิบ วัน ติดตามรอลุ้นความรักนี้ของพวกเขาให้ได้กับซีรีส์ Blessingoflove นะครับ พรจากรัก ออนแอร์ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีทาง YouTube DFJ Entertainment เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ นำแสดงโดยเชชิน ปั้น อมตะ แจม อดุล นิกกี้ และกดิวครับ
ผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับ ที่นี่คนพักกันเยอะไหมครับ
ก็เต็มทุกห้องนะครับ
โกดไง โกดอะมึงเจอปะ
มึงนี่ไร้สาระไม่เลิกเนาะ
กูไม่กลัวหรอก กูมีพระ เตียงกู ห้องผมเคยมีคนตายใช่ไหม
แฟนทะเลาะกันแล้วก็คนหนึ่งแดกยาฆ่าตัวตาย
ถ้าดาวตกไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ภายใน สามสิบ วัน ดวงวิญญาณของดาวตกจะต้องแตกสลายไป สามารถพิสูจน์รักแท้ได้ทันเวลา ดาวตกจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ก็ถือว่ามกราคมนี้นะครับก็มีซีรีส์มาเพิ่มอีก สอง เรื่องนะครับ อย่างไรแล้วนะครับก็ฝากช่วยส่งกำลังใจส่งสติกเกอร์ หรือ donate ให้กำลังใจกันได้นะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ และมารอดูว่าในคลิปต่อไปนะครับ Y Club Society จะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ